สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาดูการนวดดินก่อนที่จะนำไปปลูกพืชผักในแปลงของฟาร์มพอใจเกษตรอินทรีย์บ้านแพ้วนะครับ วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับว่าก่อนที่เราจะนำดินไปปลูก ผมทำอย่างไรก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะให้ดูดินสองสองมือนี่นะครับ ดูนะครับ สีจะแตกต่างกันนะครับ ทำไมสีถึงเป็นอย่างนี้แล้วก็นุ่มอย่างนี้นะครับนี่ก็คือเคล็ดลับนะ เมื่อผมนำส่วนผสมต่างๆมาผสมกันแล้วนี่ผมก็ทำการนวดเลยครับเหมือนนวดแป้งทำขนมเลยนะครับ เราได้การออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ ข้อดีของการนวดดินนะครับนั่นก็คือส่วนผสมต่างๆนะครับที่ผมผสมไว้แล้วเนี่ยซึ่งส่วนผสมต่างๆของผมเนี่ยก็จะผ่านการหมักมาแล้วนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนหรือว่าสามสิบวันนะครับไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์แล้วก็ การล้างสารแทนนินของไม่ว่าจะเป็นกาบมะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับผ่านการล้างเรียบร้อยมาแล้วนะครับและ รวมถึง ดินดิบนะครับนั่นก็คือผมจะราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทิ้งไว้หนึ่งเดือนก่อนที่จะมาผสมรวมกันนะครับ มันนิ่มมากนะครับ คือดินนะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้ผ่านการหมักเนี่ย ผมทดลองมาหลายครั้งแล้วก็เห็นผลตรงที่ว่า ดินดินนี่นะครับถ้าเกิดว่า เรารดน้ำไปหลายๆครั้งเนี่ยระหว่างดินกับธาตุต่างๆที่เรามาผสมเนี่ยเขาจะแยกกันนะครับ อย่างเช่นกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวเขาก็จะไปอีกทางหนึ่งดินเขาก็อาจจะอยู่อีกทางหนึ่งแล้วเวลาเขาแห้งเนี่ย ดินขาดน้ำหรือว่าเราลืมรดน้ำเนี่ยเขาจะมีความแข็งมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมทดลองนวดอย่างนี้นะครับ นวดอย่างนี้เนี่ย ธาตุอาหารต่างๆนะครับแร่ธาตุต่างๆก็จะมาผสมรวมกันเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องรดน้ำไปอีกประมาณสองอาทิตย์หรือบางทีถ้าอยู่ในที่ร่มลำไรเป็นพืชบางชนิดนะครับเดือนหนึ่งไม่ต้องรดน้ำเลยครับก็จะชื้นอยู่อย่างนี้เลยนะครับ และดินเขาก็จะนิ่มตลอดเวลาครับ คือส่วนผสมต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปสอดแทรกอยู่ในในเนื้อดินนะครับ แล้วดินอย่างนี้นะครับถึงแม้จะขาดน้ำ ดินก็ยังร่วนซุยนะครับไม่แข็งนี่คือข้อดีของการนวดดินการผสมแล้วก็นำมานวดอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่แข็งเลยครับ แล้วดินเนี่ยเขาก็จะฟูอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ นี่นะครับเคล็ดลับในการ ปลูกต้นไม้ของฟาร์มพอใจเกษตรอินทรีย์บ้านแพ้วครับ